ขาย นี่ดักแด้ อันนี้เป็นแมง นี่บรรยากาศตลาดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตลาดของประเทศลาวนะคะ ของชาวลาวเขาก็จะขายของนะคะ อยู่ตามข้างทางนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาซื้อหาของป่ากัน ซึ่งก็เป็นของ ดูอะไรอีกคะ โอ้ย อันนี้ขอร้องอย่าเอามาใกล้
คือสิงห์ครับ
สิงห์นะคะ อันนี้คือ
อันนี้ไม่ใช่สิงห์เจ้าพระยานะ
อะไรคะ สิงห์อะไรคะ
เนี่ย ยก
โอ้
สิงห์ไม่ใช่เสือ
โอ้ งูก็มี ขายยังไงคะ
อันนี้ 500
500 โอ้ย
อันนี้ล่ะ แม่เป้งนี่ล่ะ
หมดเนี่ย หมดถุงเนี่ย 500
คือไปทำบุญเขาปล่อยไปปล่อย
อ๋อ เขาไปปล่อยเหรอคะ เอาไปปล่อยบ้านเจ้าบ่คะ